ส่วนครับกระทรวงการคลังนั้นเตรียมที่จะเก็บภาษี VAT ให้ครอบคลุมธุรกิจที่มีรายได้ต่ำกว่า1,800,000 บาทต่อปีครับสวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพตนะครับวันนี้วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2518 รัฐบาลนั้นเตรียมขยายการเก็บ VAT ให้ครอบคลุมธุรกิจรายได้ที่อาจจะต่ำกว่า1,800,000 บาทต่อปีครับเดี๋ยวเขาบอกว่าอยากจะดึงคนให้เข้าสู่ระบบภาษีแล้วก็เพิ่มรายได้ประเทศทำไมกระทรวงการคลังถึงมีไอเดียแบบนี้ครับเขาบอกว่าคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจเองเยอะขึ้นก็จริงแต่ว่าหลีกเลี่ยงภาษี VAT โดยแจ้งรายได้ต่ำกว่า1,800,000 บาทต่อปีคือเกณฑ์ที่ไม่ต้องเสีย VAT นะครับก็คือ1,800,000 นี่แหละก็ส่งผลทำให้ภาครัฐเก็บภาษีได้น้อยเกิดธุรกิจนอกระบบมากขึ้นรัฐบาลก็หวังผลอะไรนะครับเขาบอกเขาอยากจะขยายฐานการเก็บ VAT ให้มากขึ้นก็ช่วยทำให้งบการขาดดุลเนี่ยจะลดลงจาก 4.4% ของ GDP เหลือ 3.5% ต่อ GDP ครับแล้วก็มีงบเพิ่มสำหรับการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่เช่นการบริหารจัดการน้ำ แล้วถามว่าทำไมไม่ลดรายจ่ายแทนเขาก็อธิบายอย่างนี้ครับบอกว่ารายจ่ายหลักของรัฐเนี่ยคือรายจ่ายประจำโดยเฉพาะเงินเดือนข้าราชการ3ล้านคนซึ่งลดได้ยากมากฉันต้องเน้นทางเลือกในการเพิ่มรายได้นะครับตัวเลขที่สำคัญคือปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเก็บรายได้อยู่แค่ 15.5% ของ GDP เคยทำได้สูงสุดที่ 17% ในอดีตแต่นั่นคือภาพในอดีตครับ สวัสดีครับ